เอาปลาให้หน่อย ปลานิลครับ3ตัว หั่นชิ้น3ตัวด้วย
ฝ่ายสนับสนุนวะ
จะมาซื้อผักด้วย
โอเคดีนะ
นี่กระชาย
เสียหน้าเสียตาไม่ใช่หรอกกูกลัวเสียเปรียบ
พริกแกงส้ม
มันไม่กลัวเสียหน้าเสียตาหรอกมันกลัวเรามันเสียเปรียบเรา
กลัวได้ลื่นดิ
ไม่มีค่ะ จะได้ใส่นี่ต้น อยู่คนเดียวเนี่ยนะ อ๋อไปกินกับแม่
ถ่ายคอนเทนต์เนี่ย ถ่ายเสร็จก็ห้อยไว้หน้าบ้านเดี๋ยวก็หายไปเองเนี่ย
ตอนนี้ยังทำคอนเทนต์นี่อยู่เหรอ
ฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะแช่พริกแห้งไว้สำหรับตำนะครับ ตำ เราใส่พริกจินดาเราพริกแห้งพริกแดงนะ นี่เลยครับแช่ไว้ จะได้ตำง่ายๆนะครับ แล้วก็มะขามเปียก ขามเปียกนี่ดูแล้วรสชาติน่าจะเปรี้ยวพอสมควรนะครับแช่ไว้ แช่ไว้นะฮะ ให้มันเปื่อยนะครับแล้วเราก็จะเอามาทำน้ำพริกแกงส้มนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะไปแกะกระเทียม หอมแดงไว้รอนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ทำ แกงส้มแล้วก็ส้มปลานะครับ เดี๋ยวเราล้างปลา ก็ตัดคาวนะครับใส่เกลือ สักหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะ ก็ นี่ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดสดใหม่ นี่นะครับเดี๋ยวเราไปแกะกระเทียมหอมกระเทียมนะครับ จะได้แบบ เตรียมวัตถุดิบไว้ นี่นะครับน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ปลาลงไปนะครับ นะครับเดี๋ยวพอ ปลาสุกนะครับเราก็จะมาแกะเอาแต่เนื้ออันนี้ปนเป็นไฟอ่อนๆนะครับ ที่จะเอาไป ทำ น้ำพริกทำพริกแกงนะครับพริกแกงส้มนะฮะ พริกแกงส้มนะครับ ก็จะมีเกลือนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะฮะสักครึ่งช้อนโต๊ะนี่นะครับ นะฮะแต่ว่านี้เทไปแล้วกะเอา กระชายนะครับ หอมแดง ใส่เนื้อปลานะครับเนื้อปลาที่เราแกะไว้ อันนี้ผมจะทำเก็บไว้ เพื่อทำ รับประทานวันหลังนะครับ ก็ใส่โหล แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับ คือจริงๆพริกแกงส้มมีขายนะครับ แต่ว่าบางทีรสชาติอาจจะไม่ถูกปากเราไม่ชอบนะครับ สูตรก็จะคล้ายๆกับน้ำยาขนมจีนนะใส่ กระชายด้วย นี่นะครับอันนี้ที่เหลือไว้ก็จะเอาไป แกงนะครับ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้นะครับ เก็บไว้ได้หลายวัน เดี๋ยวเราเตรียมผักนะครับสำหรับแกงส้ม แครอทหัวไชเท้า นี่ครับ ใส่ แกงส้มที่เตรียมไว้นะครับ ใครอยากปรุงรสเพิ่มก็ปรุงได้นะครับ ใส่ผักนะครับใส่ผัก นี่นะครับจริงๆถ้าอยากให้เข้มข้นนะครับเราก็ใส่เยอะๆนะครับอันนี้ผมใส่นิดเดียวนะครับ อันนี้เก็บไว้นะครับเดี๋ยวใส่ตู้เย็นเก็บไว้ อันนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับเดี๋ยวเราเติมน้ำตาลเพิ่มไป พอผักสุกนะครับใครจะเสิร์ฟแยกปลากับ หรือจะเอาปลาแช่ให้ชุ่มน้ำก็ได้นะครับแล้วแต่สูตรนะครับ